ไปกระดิกลงไป
กินน้ำเสร็จแล้วก็จะลงไปเลยค่ะ ลงไปเล่นน้ำแล้ว ให้พ่อใหญ่อาบน้ำ เรามาลุ้นกับควาญใหม่นะคะ จะตกน้ำไหม
บอกนอนลง
เจ็บลงเจ็บลง นอนนอนนอน
ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ครับก็ช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ควานแจ็คก็ได้เดินทางกลับบ้านนะครับ บ้านเกิดของควานแจ็คนะครับ แกไปช่วยงานนะครับ ไปฟักหมูครับฟักหมูซอยเพิ่นอยู่ทางพุ่นเพิ่นไหนอยู่บ้านเกิดควานแจ็คพุ่นละครับ เพิ่นไปฟักหมูแล้วก็เพิ่นกับบ่ทันได้มาครับ ช่วงนี้ก็ 3-4 โมงแล้วเพิ่นก็เลยว่าโทรมาหาควานรักกะ นี่แหละครับ ควาน หยอง ควานหยองครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นมาเอาพ่อใหญ่ทองคำไปกินน้ำแล้วก็พัดลักให้เพิ่นครับ สิไปจับไปพาเอาลงกินน้ำเดี๋ยวสิให้เพิ่นขี่ครับ ให้ควานหยองขี่ เดี๋ยวผมก็สิไปแก้ลักให้ครับ แต่ว่าการเฮานี่คือเฮามาผัดได้ครับเด้อมาผัดให้เพิ่นได้กินน้ำกินทาให้ได้เพราะว่าควานแจ็คเพิ่นติดธุระครับ ติดธุระเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่ทองคำเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูพ่อใหญ่นะคะ
มะม่วงดิ
พ่อใหญ่ก็คงจะรอนานแล้ว ไม่เห็นควานแจ็คมาสักที วันนี้จะเป็นควาญรักนะคะ กับควานหยองมาเอาพ่อใหญ่ไปกินน้ำ
เดี๋ยวมอบให้ควานรักครับวันนี้ เอาเด็ก
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
เอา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 
เอามะม่วงมาให้พ่อใหญ่กินนะคะ
ผมยืนรอนี่ได้ไงเดี๋ยวยืนเรียกเดินออกไปนี่ครับออกไปตั้งยืนรออยู่นี่แหละเอาเอาลุงลุงเลยลุงเดี๋ยวลุงลุงลุง
เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ
ลุง
เราจะให้ควานหยองขึ้นนะคะ
ลุง
ขึ้นได้แล้ว
เดี๋ยวก็ ยันขาลงดีๆคาบข้อโอ้โห
พ่อใหญ่ ทองคำนี่เป็นช้างที่นิสัยดีนะคะ
ไหลหมาออกนะ
ให้ควานหยงอยู่ข้างบนเดี๋ยวจะให้ควานรัก ไปแก้โซ่ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพาพ่อใหญ่ไปกินน้ำค่ะ วันนี้น้องถุงเขาก็อยากมาด้วยนะคะ ดูค่ะ อากาศร้อนก็วิ่งตามมาค่ะ เดี๋ยวเรารอควานรักก่อนนะคะ เป็นยังไงคะควานหยง ขี่ช้างครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกครับ
โอ้ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะขี่พ่อใหญ่ทองคำ เดี๋ยววันนี้จะพาไปอาบน้ำ เราตามมาดูใกล้ๆเลย นิสัยดีนะคะ ถึงคนไม่เคยจับก็เข้าได้พ่อใหญ่ทองคำ
ไป
ไปกันเลย
ขี่ไปนู่น
ไป
เดี๋ยว เอานี่ ไปเฮ้ย
ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาโซ่ขึ้นก่อนนะคะ ให้ควานรักเอาโซ่ขึ้นก่อน
เอา
แล้วค่อยไปอาบน้ำ
ไป
บาย
เลย
ไปไหนนี่
นู่นตรงไปนู่น
ฮะ
ไปนู่นไปนู่น
ตรงไปทางนู้น เรามาดูควานใหม่เราคุมช้างนะคะ
ออกมานี่ ครับ
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ไป ไป
อันนี้นะ
ออกซ้าย
ซ้ายนี่นะ
ถอย เฮ้ยฟังไหนวะ โอ้มาพี่ก๊อฟขึ้นมาพี่ ก๊อฟขึ้นมาพี่ นี่ไปนี่ ก๊อฟมาพี่
แม่น้ำก็อยู่ไม่ไกลนะคะนี่ค่ะเดินออกมาก็ถึงแล้ว
ไป กระดิกไป
พ่อใหญ่ก็เดินไปกินหญ้าข้างทางไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ควานใหม่ขี่ช้างลงน้ำนะคะ
ไป ควานก็ห่วงน้ำครับ
<laughs>
ห่วงน้ำห่วงกระเป๋าครับ ควานใหม่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูจะเป็นยังไงนะคะ
ไป
เอาช้างลงน้ำ
ถุงเงินมานี่เร็ว
จะตกหรือไม่ตก
ถุงเงิน ไป ไปเถอะ ลงเลยครับ
เอาลงไปลึกมานี่
เดี๋ยวแต่ลงไปเลยลงไปให้กินน้ำก่อน ควานใหม่ก็ <laughs> รู้สึกกลัวๆนะครับ ควานใหม่ครับ
ยังกินหญ้าอยู่
ไปกระดิกลงไปให้ไปกินน้ำบุญ ให้กินน้ำก่อนเลย อยู่หันละเดี๋ยวเราก็กินน้ำก่อน
พ่อใหญ่กำลังเคี้ยวหญ้าอยู่นะคะแล้วก็กินน้ำ
ควานก๊อฟรู้สึกยังไงครับ
สตือใดครับ
ฮะ
สตือใดครับ
สตือไทยแปลว่าอะไรครับ
สั้นๆน้อยๆครับ
<laughs> สั้นๆน้อยๆ
สตือใดนะคะ ศัพท์ใหม่ของควานช้างหรือเปล่าคะสตือใด
ควานหยองครับควานหยองครับ ถุงเงินมานี่ ถุงเงินมานี่ มา
อันนี้ถุงเงินเขาก็อยากจะลงไปเล่นน้ำด้วยนะคะ
อยากลงกับพ่อใหญ่ครับเพราะว่าเขาร้อนครับ เป็นหมาขี้ร้อนครับ ไปกระดิกลงไป
กินน้ำเสร็จแล้วก็จะลงไปเลยค่ะ ลงไปเล่นน้ำแล้ว ให้พ่อใหญ่อาบน้ำ เรามาลุ้นกับควาญใหม่นะคะ จะตกน้ำไหม
บอกนอนลง
เจ็บลงเจ็บลง นอนนอนนอน
มุดมุดบอกมุด
มุดเร็วมุด มุด
มุดลงบอกมุดลง
มุดลงมุด พะไยมุดพะไย มุด
นี่ครับ ควานใหม่ก็เสียวๆนะครับควานใหม่เสียวๆนะครับ <laughs> เขาไม่เคยขึ้นช้างงานะครับควานใหม่ครับเขาจะเสียวๆหน่อยๆครับ แต่ก็จะให้พ่อใหญ่แช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำเพื่อให้ ร่างกายของพ่อใหญ่ได้เย็นสบายนะครับ
เพื่อให้ผมเปียกครับ
ควรหยองก็ สั่นแล้วครับหน้าขาวหมดแล้วครับ ควรหยองครับ วันนี้รับภาระครับแทนควานแจ็คไปเลยครับกับควานรักสองคน มาดูช้าง มาเอาช้างกินน้ำให้เขาครับ มาพอแล้วควานหยองขึ้นมาเลยมา กระดิกขึ้นมาเลย
เจ้าสิให้ข่อยลงน้ำแทนที่บอกข่อยก่อน เก่งข่อยใส่ซ้อนมาอยู่
มา
เอากระเป๋าให้ผมด้วยครับ
เอามานี่มาผูกนี่เลย มันหยอง มันหยองผูกนี่เลยครับ
เจ ใจดีกว่าอีนั่นอยู่ทางของพี่บอยอยู่ เอา
ทับทิมนะ ทับทิม
เอา
เขาได้ลูกเลยตัว
วันนี้จะผูกพ่อใหญ่ใกล้ๆน้ำด้วยนะคะ
ครับ ก็เราต้องผูกพ่อใหญ่ใกล้ๆน้ำนะครับ เพราะว่าให้พ่อใหญ่ได้เล่นน้ำครับกินน้ำด้วย เอา
ทับทิมน้ำขาวกับขอบปลารอบนั้น
เดี๋ยวเราจะผูกพ่อใหญ่กันตรงนี้นะคะ นะคะ ขึ้นมาจากน้ำก็ผูกตรงนี้เลยนะคะ เย็นสบาย เดี๋ยวควานก๊อฟก็จะลงแล้วนะคะ
ลงทางตูดละช่างอิงไปลงทางหนาเพียมันท่านเองมันลุกขึ้นท่านเองข้างหัว มาถุงเงินมา
ตอนไหนเก่งผมจะเห็น
ไป
ดูถุงเงินไปอยู่ข้างหน้าพ่อใหญ่ทำไมถุงเงินมา
ถุงเงินมาเร็ว พ่อใหญ่จะเตะเด้ถุงเงินมา
ดูเขาสงสัย
ถุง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  ถุงเร็ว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 
เรียบร้อยแล้วค่ะอยู่นี่นะพ่อใหญ่
หญ้าก็มีนะครับอยู่นี่
หญ้าก็มีค่ะน้ำก็อยู่ใกล้
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ควานหน่อยครับ สัมภาษณ์ควานก่อน
ค่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ควานหน่อยค่ะ
นี่ครับเราจะมาสัมภาษณ์ควานก๊อฟนะครับควานหยองควานหยองครับเพิ่นมีสองซื้อครับมีซื้อก๊อฟกับซื้อหยอง เป็นจังไดครับ
สั่นหมดเลยครับ กำลังเคยขี่ช้างอาครั้งแรกครับ
ตีโอ้แต่ก่อนเคยขี่ช้างตัวไหนครับ
ช้างทับทิมไหมครับ
โอ้ทับ ช้างแม่ทับทิมนะครับเป็นลูกของ พายหนุ่มเสกนะครับกับแม่ไพลินนะครับ ตอนนี้ทับทิมนี่ได้ลูก ทองเพชรนะครับ ลูกชายเขาเป็นพายทองเพชรครับ แต่ตอนนี้ก็เอาไปไว้ที่ศูนย์คชศึกษานะครับ บ้านตะกลางครับ นี่ก็ เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะครับเคยจับตั้งแต่ พอนี่เลยเนาะ
ครับ
ครับตั้งแต่อายุปีกว่านะครับแม่ทับทิมตอนนี้ก็หลายปีแล้วครับหลายปีแล้วที่ ไม่ได้จับ แต่ก่อนก็เคยไปด้วยกันกับ ไอเสียบอยครับเสียบอย เจ้าของช้าง
รู้จักกัน
ครับเจ้าของไอ้ ทองเพชรกับแม่ทับทิมนี่เลยครับ เป็นจังไง สิมาขี่บ่มาแรง
มาครับ
มาสิ
ครับ
ขันจะขอเพิ่นบ่มาเนาะ
ครับช่างใจดีอยู่
โอ้ใจดีเนาะครับเนาะพ่อใหญ่ทองคำเพิ่นใจดีอยู่ครับเพิ่นบ่
เด็กๆก็สตื้อได้อยู่ครับ
ครับ ไม่เห็นแต่ง่ากับญาติเลยติ
ครับบ่เคยขึ้นช้างงาจักเชื่อเลย
<laughs> เป็นเทือแรกครับของขวนหยองครับเป็นเทือแรกของขวนหยอง เป็นประสบการณ์ครับ นี่แหละครับเอาน้องเพิ่นมาฝึกมาหัดน้ำครับให้เพิ่นได้เรียนรู้ ว่าการเข้าสร้างจับสร้างขึ้นสร้างเป็นจะไดลงน้ำลงทาเป็นจะไดครับเฮาก็ได้ฝึกสร้างน้ำฝึกคนน้ำครับผม นี่แหละครับก็ฝากติดตามช่องเด้อครับเด้อพี่น้อง FC ติดตามช่องสีดอขุนเงินครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮากับทีมงานได้เฮ็ดคลิปดีๆครับสวัสดีครับ โอ้ย <laughs> เก็บถึงหนากัน